สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดต้มปลานิลพี่น้อง ต้มปลานิลยามมื้อแลงนะครับ แซ่บๆ นำกัน นี่สิเป็นต้นหอมพี่น้อง ต้นหอมบ้านเฮานั่นแหละนะครับ ส่วนเครื่องแม่บ้านตำไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่ง หม้อกำลังเดือดเลยนะครับ อันนี้เครื่องปรุงพี่น้อง ชูรส รสดีนะครับ มีบักพริกนำ มีบักเขือเทศนะครับ หม้อเฮาก็เดือดแล้วนะครับ พร้อมสิเอาปลาลงไปนะครับ หม้อเดือดแล้วพี่น้อง บัดนี้นะครับ เฮานำเครื่องที่เฮาเตรียมไว้นะครับ เทลงไปเลยนะพี่น้อง ต้มเครื่องนะครับ ใส่เครื่องเรียบร้อยพี่น้อง ล้างถ้วยนำเด้อพี่น้อง นี่ เดี๋ยวจั่งค่อยสิเอาปลามาใส่นะครับ เอาปลามาใส่ หม้อเดือดแล้วพี่น้องนะครับ หม้อเดือดแล้ว บักเขือเครือก็แตกแล้วนะครับ เดี๋ยวสิเอาปลานิลที่เฮาเตรียมไว้นะครับ ลง อุ้ย อุ้ย โอ้โห โอ้โห ลงบักแฮง น้ำกระเด็นใส่ขาเจ้าของเลยพี่น้อง ฮ้อนแฮง ในระหว่างที่เฮารอปลาสุกนะครับ พี่น้องอย่าลืมนะครับ อย่าสะเอาทัพพีนะครับ มาคนปลานะครับ มันสิเฮ็ดให้ปลาคาวนะครับ แล้วก็กินบ่แซ่บพี่น้องนะครับ ให้มันสุกอีกฝ่ายหนึ่งซะก่อน จั่งค่อยมากลับทีเดียวนะครับ บ่แม่นว่าพากันมาคนจนเนื้อปลายุ่ยนะครับ มันสิเฮ็ดให้คาวเสียรสชาตินะพี่น้อง อันนี้คือเคล็ดลับนะครับ เคล็ดลับในการต้มปลา ซิมเบิ่งแล้วพี่น้อง บ่หั่น รสชาติสิออกจางจักหน่อยครับ เติมน้ำปลาเข้าไป น้ำปลาให้มันเพิ่มรสชาติเข้าไปอีกจักหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง กำลังได้ที่เลยครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็เสร็จแล้ว นั่นนะครับพี่น้อง ก็สินำหัวหอมนะครับ หัวหอมสดนะครับพี่น้อง ใส่ลงไปอีก นี่แหละแนวแซ่บพี่น้อง หัวหอมสด เพิ่มอรรถรสเข้าไปอีกนะครับ ในการต้มปลา พอแต่ใส่น้ำปลาแล้ว เดี๋ยวสิขออนุญาตพี่น้องซิมซะก่อนว่ามันโอเคไปนะครับ ได้การพี่น้อง แซ่บนะครับ รอถ้าใส่ ต้นหอมอีกทีหนึ่งสุดท้ายหมู่นะครับ บัดนี้ขั้นตอนสุดท้ายครับ ใส่ต้นหอมที่เฮาหั่นไว้นะครับ ต้นหอมใส่ลงไป บัดนี้ก็สิ บีบมะนาวนะครับ เอา
บ้า ขมเปลือกบ้าที่ต้องตัด
นี่ครับเห็นบ่ ใส่น้ำมะนาวเข้าไปแล้วครับพี่น้อง ไปที่เป็นการเซตนะครับ เป็นการเซต เดี๋ยวขอไอ้ตะหลิวนะครับ ขอตะหลิว ขอทัพพีเนี่ย พี่น้องผมสิบ่คนนะครับ เดี๋ยวปลามันสิมุ่น เดี๋ยวมันสิกินบ่แซ่บนะครับ เฮ็ดเกลี่ยๆกันไป ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวให้พี่น้องมึง อันนี้คือหัว อันนี้คือช่วงกลางมันนะครับ มาครับ บัดนี้พี่น้อง กินต้มปลานิลนำกัน แซ่บๆเลย หอมๆนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็สิลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีครับ